I am Bond ศูนย์บอน
คัดโอ้อะไรเนี่ย
โอ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
กำลังไปได้ดีอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยพ่อต้องเป็นเดอะแป๊ะสุน Official ดิจะเป็น Zhun Bond ได้ไงฮะ
ไม่ใช่ตอนนี้แดเนียลเค้กอ่ะมันกำลังจะอำลาบทบาทเจมส์บอนด์เว้ยเผื่อแมวมองมามองพ่อแล้วเรียกไปเล่นทำไงอ่ะ
อ๋อ โอ้ยพอไม่มีแมวมองมันจะมีแต่หมามองอะดิ
อ๋อนั่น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 นะสกัดดาวรุ่งนะโอ้นี่เดี๋ยวกำลังจะไปได้สวยนะเว้ยเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วเร็วเร็วเร็วมาเป็นแป๊ะสุนแล้ว
นี่ โอ้ยขัดใจเว้ยโอ้ย
เออ
อ๋อเดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้าอ้าวยังติดอยู่กับเจมส์บอนด์อยู่เลยไม่ให้เป็นไม่เป็นก็ได้จริงๆแล้วผมตั้งใจจะมาในมาดแบบสายลับสายลับหน่อยนะแบบกึ่งๆแบบแต่งตัวดีๆเป็นคุณชายหน่อยเพราะวันนี้ผมจะทำเมนู ไข่คุณชายแต่จะเป็นยังไงก่อนอื่นต้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้ว intro มา กับหลาย อี พี แล้วนะครับที่เรานำเสนอเคล็ดไม่ลับในการทำกับข้าวยากบ้างง่ายบ้างแต่ในวันนี้เราจะมาทำกับข้าวง่ายๆแสนสบายนั่นก็คือไข่เจียวปุ๊บมาเป็นไงปั๊บปั๊บโป๊ะปุ๊บเห็นไหมไข่เจียวง่ายๆก่อนอื่นผมต้องกราบขอขอบคุณนะครับหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเชลชวนชิมนะครับคือเมนูนี้นะครับผมดูมาตอนที่ผมอายุสิบขวบแล้วที่ชื่อว่าไข่คุณชายเพราะว่าหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีนั้นนะเป็นคนสร้างสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าทานแล้วอร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับเพราะนั้นทำยังไงเรามาดูวัตถุดิบกันเลยวัตถุดิบก็มีง่ายๆดังต่อไปนี้ครับในวันนี้เราจะลองทำกันสักไข่ไก่สามฟองนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีพริกมันหรือว่าพริกชี้ฟ้าเนี่ยอันนี้แล้วแต่ชอบจะสามเม็ดสี่เม็ดอันนี้แล้วแต่ชอบเลยแล้วก็มีโหระพานะครับนะแล้วมีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำมันหมูนะครับผมจะขอเพิ่มเติมหอมแดงอีกสักนิดนึงเพื่อเป็นอรรถรสของไข่คุณชายในครั้งนี้แล้วเราก็จะให้ชื่อว่าไข่แป๊ะสุน ผมว่ามันฟังดูทะแม่งทะแม่งเนาะเอาเป็นว่าไข่คุณชาย plus <laughs> ดีไหมพอได้นะพอได้เนาะก็ยังให้เกียรติท่านหน่อยเนาะว่าว่าเป็นเมนูของท่านนะครับโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกเราก็ทำการตอกไข่กันก่อนนะครับ นี่เป็นไงแล้วนี้เราใช้ไข่สักสามฟองเนาะ แล้วเราก็ตอกไข่เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วแต่ชอบนะครับชอบเค็มก็เติมเยอะชอบไม่เค็มก็เติมน้อยอันนี้ก็เราก็ใส่ไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะโอเคพอแล้วเดี๋ยวจะเค็มแล้วเราก็ทำการตีไข่ที่ผมชอบทำเมนูไข่เจียวนะครับเพราะว่าคนใดที่ได้เจียวก็คือคนเดียวที่ได้ใจ
มันเกินไปแล้วพอเอ้ย
อันนั้นมันกระเทียมเจียวอันนั้นมันกระเทียมเจียวอันนี้ไข่เจียวไงก็มีอะไรเจียวเจียวอ่ะแหมมันก็ต้องมีสักหน่อยนะนะโอเคเคล็ดลับในการทำให้ไข่ฟูฟ่องนะครับก็เราต้องตีให้เขาเนี่ยเป็นฟองขึ้นมาเลยตี
ซ้ำซ้ำ อ๋ออันนั้นกระเทียมเจียวอ๋อ เจียว
เยอะๆนะครับใครจะมีไม้ตีไข่ก็ได้หรือจะใช้ส้อมก็ได้นะครับสังเกตพอเขาฟูแล้วโอเคเราพักไว้ต่อจากนั้นเราก็มาหั่นพริกมันหรือว่าพริกชี้ฟ้านะครับหั่นเป็นเฉียงเฉียงสไลด์แบบนี้ไม่ต้องหนามากนะครับบางๆนะครับนี่ นี่ประมาณนี้สัก สองสาม มิลนี่หั่นไปอย่างนี้เลยนะครับ ชอบรสชาติความมันความแซ่บเราก็ใส่หลายเม็ดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับโอเคหัวเราทิ้งไปเอาสีแดงซะหน่อยไหมนี่นะครับเอาละนี่ เอาละอาจจะงงเนาะมันจะเข้ากันเลยไข่เจียวนี่ โอเคแล้วเราก็พักเขาไว้นะครับโอเค พักไว้ซอยพริกเสร็จเราก็มาซอยหอมแดงกันเลยอ้าวนะครับ นี่ซอยหอมแดงก็แล้วแต่ชอบนะครับ มันก็หอมแดงก็จะให้รสชาติที่หอมนะครับแล้วก็เผ็ดร้อนนะครับนี่เราก็หั่นหอมแดงลงไปเพื่อจะเพิ่มอรรถรส สูตรของคุณชายแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะครับเขาจะไม่มีหอมแดงนะแต่ผมลองทำดูแล้วแล้วผมก็เลยเติมหอมแดงอีกไปเข้าไปสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับโอเคเราก็ซอยหอมแดง เป็นอันว่าอีกสัก สามสี่ หัวเนาะอ่ารวมๆแล้วสักประมาณ สามสี่ หัวนะครับโอเคเป็นอัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยจะเริ่มทำกันแล้วนะครับอันดับแรกเราก็จุดไฟแล้วเราก็เทน้ำมันลงไปนะครับน้ำมันเนี่ยนะครับเยอะน้อยแล้วแต่ชอบนะครับก็บางคนรักสุขภาพก็ไม่ต้องเยอะก็ได้พอจะ พอที่จะทอดได้ของผมก็จะประมาณนี้โอเคแล้วแต่ชอบนะครับแต่ทีนี้เราก็มารอให้น้ำมันมันเดือดเทสดูนะครับว่าน้ำมันร้อนหรือยัง โอเคน้ำมันร้อนแล้วนะครับเอาละเราก็เทไข่แหมผมว่าน้ำมันมันจะเยอะไปหน่อยนะออกสักหน่อยโอเคเอาแล้วนะครับน้ำมันร้อนแล้ว เราก็เทไข่เจียวลงไปเลย เอาละเห็นไหมเป็นยังไง นี่แหละไข่คุณชายอุ้ยหอมมากเลยอ่ะอุ้ยเมนูไข่เจียวนะครับ <laughs> ผมโตมากับเมนูไข่เจียวนี้ที่จริงแล้วผมเป็นคนทำกับข้าวได้หลากหลายนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าบางอารมณ์ของพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ย บางอารมณ์ก็ไม่อยากจะทำนะครับแล้วก็ทำกับข้าวที่มันง่ายๆนะครับพอเริ่มจะสุกนะครับเราก็ใส่พริกมันหรือพริกชี้ฟ้าลงไปที่หน้าเขาเลยเนาะเป็นไงครับอือหือ เป็นไงเป็นไงนี่นะครับเบาไฟเขาสักนิดนึงนะครับเผื่อว่าด้านนั้นเขาจะไหม้โอเคอ่าเสร็จปุ๊บเราก็โรยหอมแดงสักหน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่ม อรรถรสของเขาเป็นยังไงหน้าตาดีจังเลยเห็นไหมครับเอาละถึงขั้นตอนสำคัญจะสวยไม่สวยก็ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนี่ ใส่มาทางนี้หน่อยนะครับนี่ใส่อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำการ พับมันลงมาโอ้ยตายแล้วผมใส่เครื่องเยอะไป นี่ เห็นไหมครับ เอาละ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเอาละดับไฟ พักน้ำมันเข้าไว้สักนิดหนึ่งอุ้ยหอมมากเลยอ่ะมันจะมีกลิ่นหอมของของ ของใบโหระพานะกลิ่นมันก็จะคล้ายๆกับเหมือนกลิ่นทอดมันน่ะเออ เนี่ยหอมผมชอบมากเลยเอาละพร้อมแล้ว ตักใส่จานเลยเอาละแหม นี่ ร้อนร้อนร้อน ไส้ไหลไส้ไหลนิดหน่อยนะครับใส่เยอะไปใส่เยอะไปจัดจานสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความสวยงามวันนี้ผมใส่ไส้เยอะไปผมกลัวว่าจะทำแล้วไม่สวยไงพอไส้มันเยอะไปมันก็เลยมันมีไส้ทะลักนี่มันก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เอาละเสร็จแล้วครับกับเมนูไข่คุณชายอ้าวน่ากินใช่ไหมล่ะที่สำคัญนะหอมมากเลยมันมีกลิ่นทั้งหอมแดงใบโหระพาแต่เดี๋ยวจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเราไปกินกันเลยและแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ากับลงมือกินว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องกราบขอประทานอภัยกับแฟนๆทุกท่านนะครับที่ทางช่องเนี่ยห่างหายไปต้องเกือบสองเดือนนะครับเพราะว่าภารกิจของที่ร้านผมเนี่ยมันยุ่งเหยิงมากก็ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพอจะถ่ายฝนก็ตกแดดไม่มีพอจะถ่ายอ๋อขอบคุณเพจมนุษย์ต่างวัยนะครับที่เขามาถ่ายทำที่ร้านเนี่ยพอจะว่างก็มีคนมาถ่ายทำมีแฟนๆมาหามันก็เลยไม่มีเวลารู้ไหมครับว่าวันนี้ผมถึงขนาดหยุดร้านเลยนะปิดร้านเพื่อที่จะถ่ายคลิปเลยนะครับเพื่อแฟนๆจะได้ดูเมนูต่างๆที่ผมสรรหามาก็ง่ายบ้างยากบ้างก็แล้วแต่ตามความพร้อมนะครับเรามาถึงขั้นตอนสำคัญในการกินกันเลยนะครับมาอันดับแรกลองมาแหกกันดูนะครับอื้อหือ อื้อหือเป็นไงข้างในนี่นี่เป็นไงโอ้โห เนี่ยแล้วเราก็ได้กินไข่เจียวเนาะ นี่นี่ไข่เจียวเนี่ยคลุกเคล้ากับพริกมันกับใบโหระพาหอมแดง อือหือ นี่เลยผมว่ามันอร่อย อร่อยอ่ะ ผมทำเมนูนะ ลูกเมียผมจะรู้เลย อร่อยบอกอร่อยถ้าไม่อร่อยบอกอร่อยเราจะได้ไม่ผิดใจกันแน่แต่ถ้าวันไหนเมียผมทำกับข้าวนะไม่รู้ว่าอร่อยอย่างเดียวอะถ้าไม่ได้อร่อยนะ ตายถึงชีวิตเพราะนั้นเมียทำอร่อยทุกอย่างเชื่อผมเชื่อผมเถอะพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายเชื่อผมอ้อแต่ลืมไปฝากกราบไปถึงพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพวันนะครับกรณีช่วงนี้ที่มีข่าวว่ามี พระผู้ใหญ่หรือมีใครนะครับจ้องจะจับท่านสึกนะครับผมก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยเคารพแล้วก็นับถือพระมหาไพวันแล้วก็พระมหาสมปองนะครับผมก็เลยอยากจะฝากเตือนไว้นิดนึงในในในกรณีเรื่องที่ท่านจะสึกหรือไม่สึกนะครับให้ท่านระวังนะครับระวังอยู่เรื่องเดียว ท่านระวังอย่าไปใกล้ทหารนะครับเพราะว่าทหารผ่านศึกครับโอเคครับอายุวันโนสุขขังพลังลาแล้วครับสวัสดีจ้า กินข้าวดีกว่า